ในช่วงนี้เนี่ยถ้าท่านได้ติดตามข่าวโดยตลอดเนี่ยเราจะมีการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญรายสำคัญเนี่ย เกือบ แทบจะทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละครั้งหนึ่งได้นะครับแล้วก็รู้แต่เป็นรายใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ สำหรับรายนี้นะครับก็เป็น ผลจากการขยายผลในการจับกุมคดียาเสพติดรายก่อนๆนะครับเหมือนกับทุกครั้งที่เราได้ทำมานะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเมื่อเรามีการจับกุม ผู้ต้องหารายใดได้นะครับเราจะต้องทำการขยายผลต่อเนื่องไปทุกครั้งนะครับในในเคสนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เกิดจากผลการสืบเนื่องจากการจับกุมคดียาเสพติด ในพื้นที่รอยต่อของเขตพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งในหลายจังหวัดนะครับทั้งจังหวัดสระบุรีนะครับจังหวัดปทุมธานีต่อเนื่องกันนะครับจนกระทั่งว่า เรามาสืบทราบว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับได้ อาศัยนะครับบ้านพักในเขตพื้นที่ของอำเภอคลองสอง โทษนะครับตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเราเนี่ยเป็นแหล่งพักยา นะครับเป็นแหล่งพักยายาเสพติดรายใหญ่นะครับมีการขนยาเสพติดเข้ามาแล้วก็มาพักคอยนะครับอยู่ในสถานที่ที่เป็นบ้านพักรักษาเป็นโกดังเนี่ยเพื่อเตรียมที่จะส่งขยายผลต่อไปยังผู้ที่ได้รับการสั่งการเป็นผู้รับของอีกทอดหนึ่งนะครับ ทางกำลังเจ้าที่เรานะครับก็ได้สนธิกำลังกันไปเข้า ซุ่มดูพฤติการต่างๆนะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับทางผู้ต้องหาสองรายเนี่ยก็ได้ขับรถยนต์ของตัวเองเข้ามาที่บ้านพักนะครับพร้อมกับมาทำการขนถ่ายสินค้าที่เป็นของกลางชุดนี้นะครับเราสามารถตรวจยึดยาบ้าของกลางเนี่ยเมทแอมเฟตามีนด้วยกันทั้งหมด สี่จุดสี่ ล้านเม็ดด้วยกัน นะครับที่ท่านเห็นเป็นของกลางปรากฏตรงหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็พร้อมกับตรวจยึดรถยนต์ที่เป็นยานนะฮะยานพาหนะที่เกี่ยวข้องเนี่ยสองคันแล้วก็อาวุธปืนนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยของกลางเนี่ยอีกสองกระบอกนะครับตรงนี้ก็ ต้องต้องขอขอบคุณทางเจ้าที่ นะครับที่นำโดยท่านพันตำรวจเอกไกรสอนนะครับหัวหน้าชุดสืบสวนยาเสพติดของทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งและคณะ นะครับที่ที่ทำงานด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณทางทางปปสด้วยนะครับที่สนับสนุนในทุกๆด้านนะครับทั้งกำลังคนกำลังอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือหน่วยข่าวกรองทางทหารด้วยนะครับซึ่งเราปฏิบัติงานเคียงข้างกันมาตลอดนะครับมีผลการจับกุมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมผมอยากจะประชาสัมพันธ์ต่อไปจากเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า นะครับทุกวันนี้ในพื้นที่ ต่างๆของประเทศเรานะครับทางรัฐบาลเองนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้มีความห่วงใยเกี่ยวกับเยาวชนของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในทุกรูปแบบนะครับนอกจากยาเสพติดในรูปแบบของยาบ้าแล้วเนี่ยในปัจจุบันก็ยังมีเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาแพร่หลายในหมู่เยาวชนจำนวนมากนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้กรุณาเดินทางมาด้วยตนเองนะครับมาทำการแถลงข่าวการจับกุมบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่นะครับในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นโกดังสำหรับเก็บของกลางที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้ารอจำหน่ายเนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็นรายใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราจับมาเลยนะครับ ก็เป็นการปฏิบัติงานระหว่างตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับตำรวจนครบาลนะครับสามารถตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าได้ทั้งหมด สองแสนสามหมื่น ชิ้นโดยประมาณนะครับคิดเป็นมูลค่าก็ ร้อยกว่าล้านบาทได้นะครับตรงนั้นก็ก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปนะครับแล้วก็ ฝากไปถึง พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ตอนนี้พื้นที่ภาคกลางของเราในเขตพื้นที่เก้าจังหวัดนะครับรวมทั้งจังหวัดปทุมธานีด้วยเนี่ยเรามีพื้นที่ที่ค่อนข้าง กว้างใหญ่มากนะครับทั้งพื้นที่ที่เป็นเป็นแหล่งชุมชนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็พื้นที่ที่เป็นแหล่งพักอาศัยหรือเป็นลักษณะแบบสามารถเป็นที่เก็บของได้นะเป็นที่โกดังเป็นลักษณะซุกซ่อนของผิดกฎหมายได้ง่ายก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับคนที่มีพฤติการที่แบบเข้าเข้าออกออกผิดปกตินะครับ ใช้ บ้านเช่าเข้ามาอาจจะแบบกลางคืนกลางวันไม่มามากลางคืนแป๊บเดียวนะครับมาทำท่าขนถ่ายสินค้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับออกไปครับหรือมีพฤติการที่ต้องสงสัยต่างๆเนี่ยก็ช่วยกรุณานะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารมาที่ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับหรือโรงพักในในในสถานีทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่สถานีของเรานะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้ช่วยกันสอดส่องนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการที่จะป้องกันนะครับสิ่งของผิดกฎหมายที่จะเข้ามาแพร่หลายให้กับพี่น้องและเยาวชนในบ้านเรานะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับไม่ทราบว่าทางทางปปสพี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ